เคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ ถ้าฆราวาสบรรลุธรรมเป็นอรหันต์แล้ว หากไม่บวชภายในเจ็ดวัน จะต้องตาย ฟังดูเหมือนเป็นเงื่อนไขที่น่ากลัวสำหรับหลายคน ว่าความหลุดพ้นต้องแลกมาด้วยชีวิต แต่ความจริงเป็นเช่นนั้นจริงไหม นี่คือพระพุทธพจน์ที่ออกจากพระโอษฐ์ หรือเป็นเพียงเรื่องแต่งใหม่ที่คนรุ่นหลังอธิบายขยายความกันแน่ ก่อนอื่น ฟ้าขอให้ตั้งหลักพิจารณาอย่างตรงไปตรงมาก่อนนะคะ โดยแยกแยะระหว่างพระพุทธพจน์กับอรรถกถา หรือคัมภีร์รุ่นหลังออกจากกันก่อน ฟ้าขอย้ำว่า ฟ้าไม่ได้ดูหมิ่นใครแต่อย่างใด เพียงแค่ต้องการจะนำเสนอตามความเป็นจริงให้ได้มากที่สุดนะคะ สำหรับประโยคที่ระบุจำนวนวันชัดเจนว่าต้องตายภายในเจ็ดวัน หากฆราวาสที่บรรลุอรหันต์ไม่บวชนั้น หากสืบค้นลงไปในพระไตรปิฎก ส่วนที่เป็นพระพุทธพจน์ หรือคำตรัสของพระพุทธเจ้าโดยตรง จะไม่พบพระพุทธพจน์บทใด ที่กำหนดกฎเกณฑ์เรื่องเวลาเจ็ดวันนี้ไว้เลยค่ะ ที่มาของตัวเลขเจ็ดวันนี้ ปรากฏอย่างชัดเจนในคัมภีร์มิลินทปัญหา ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่มีขึ้นมาในภายหลัง หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหลายร้อยปีเลยค่ะ โดยเป็นส่วนการสนทนาระหว่างพระนาคเสนกับพระเจ้ามิลิน โดยพระนาคเสนได้เปรียบเทียบว่าฆราวาสนั้นมีกำลังอ่อนแอ เปรียบเหมือนกิ่งไม้เล็ก จะไปรองรับน้ำหนักของช้างสารที่เปรียบกับความเป็นอรหันต์ไม่ได้ จึงต้องสละเพศฆราวาสออกบวช หรือไม่ก็ต้องปรินิพพาน อย่างไรก็ตาม เมื่อย้อนกลับไปดูพระสูตรในพระไตรปิฎกเอง การที่ฆราวาสหรือคฤหัสถ์บรรลุอรหันต์แล้วปรินิพพานในเวลาอันรวดเร็วนั้น มีปรากฏอยู่จริงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านสันตติมหาอมาตย์ที่ฟังธรรมแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ปรินิพพานในวันนั้นเลยหรือท่านพาหิยะทารุจิริยะที่ฟังธรรมสั้นๆที่ว่าด้วยเรื่องสักว่าเห็น แล้วบรรลุอรหัตผลทันที จากนั้นก็ถูกวัวขวิดตาย ก่อนที่จะได้บวชก็ปรินิพพานเลยค่ะ ประเด็นสำคัญที่ต้องวิเคราะห์ให้ลึกลงไป ไม่ใช่เรื่องตัวเลขเจ็ดวัน แต่คือสภาวะความจริงของจิตที่หลุดพ้น กับวิถีชีวิตของฆราวาส หรือในฐานะของคฤหัสถ์ว่ามันเข้ากันได้หรือไม่ต่างหากค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสเสมอว่า ฆราวาสเป็นทางคับแคบ เป็นทางมาแห่งธุลี ส่วนบรรพชาเป็นโอกาสว่าง ลองพิจารณาดูว่าผู้ที่สิ้นอาสวะกิเลสแล้ว คือผู้ที่วางภาระลงทั้งหมดแล้ว ไม่มีความยึดถือในตัวตน ไม่มีความทะยานอยากในกามคุณ ไม่มีตัณหาในภพ ไม่มีความปรารถนาที่จะสะสมทรัพย์สิน ไม่มีการแสวงหาความเพลิดเพลินใดๆอีก วิถีชีวิตของฆราวาสหรือคฤหัสถ์นั้น ขับเคลื่อนด้วยตัณหา ต้องทำมาหากิน ต้องสะสม ต้องข้องแวะกับเรื่องทางโลก ซึ่งสวนทางอย่างสิ้นเชิงกับธรรมชาติของจิตพระอรหันต์ที่บริสุทธิ์ สงบ และปล่อยวาง ดังนั้น การที่ท่านผู้บรรลุอรหัตผล จะดำรงชีวิตอยู่ในเพศฆราวาสต่อไปเรื่อยๆ จึงเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันโดยธรรมชาติค่ะ ไม่ใช่เพราะมีใครมาสาปแช่ง แต่เพราะเหตุปัจจัยที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตแบบทางโลกนั้น มันหมดไปแล้ว เปรียบเหมือนไฟที่สิ้นเชื้อย่อมดับไป จิตของพระอรหันต์ที่อยู่ในฐานะฆราวาสหรือคฤหัสถ์หากไม่ได้บวชเพื่อเข้าสู่วิถีแห่งสมณะที่เอื้อต่อการดำรงธาตุขันธ์โดยไม่ต้องเบียดเบียนหรือสะสมเพื่อให้สามารถคงความสงบอยู่ได้ ร่างกายและชีวิตนั้นมีความเป็นไปได้สูงว่าอาจดำเนินไปสู่จุดจบหรือการปรินิพพานโดยเร็วค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นในวันนั้นเอง หรือไม่นานหลังจากนั้นก็ได้ ทั้งจากเหตุปัจจัยอันควรที่ควบคุมไม่ได้ หรือการตัดสินใจปรินิพพานด้วยตัวท่านเอง ทั้งหมดนั้นไม่ใช่คำสาปและไม่ใช่การทอดทิ้งชีวิตด้วยใจที่ทุกข์ระทม แต่เพราะไม่มีเชื้อแห่งความอยาก หรือตัณหาใดๆ ที่จะดึงรั้งให้มีชีวิตอยู่ต่อเพื่อเสพสุขทางโลก หรือแม้แต่จะแบกของหนักคือขันธ์ห้านี้อีกต่อไปค่ะ ดังนั้นคำกล่าวที่ว่าฆราวาสหรือคฤหัสถ์ที่บรรลุอรหัตผลแล้ว ถ้าไม่บวชจะตายภายในเจ็ดวัน จึงเป็นการกำหนดขอบเขตโดยประมาณของอรรถกถาจารย์ที่ถูกกล่าวขึ้นในภายหลัง เพื่อชี้ให้เห็นว่าสภาวะจิตที่บริสุทธิ์หลุดพ้นอาจไม่สามารถรองรับด้วยวิถีชีวิตที่หยาบของโลกิยะวิสัยได้นานนัก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เนื่องจากพระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสยืนยันเรื่องนี้ไว้โดยตรง จึงให้พิจารณาในลักษณะของความเป็นไปได้ แทนที่จะยืนยันโดยชัดเจนจะดีที่สุดค่ะ อย่าคิดว่าสิ่งนี้จริง สิ่งอื่นเปล่า เพื่อตามรักษาความจริงนั้นไว้ สุดท้ายนี้ประเด็นที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เรื่องของความตายของฆราวาสหรือคฤหัสถ์ที่บรรลุอรหันต์ แต่เป็นเรื่องท่าทีต่อความตายนั้นต่างหากค่ะ สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมที่มุ่งหวังความหลุดพ้นอย่างแท้จริงแล้ว ต้องเข้าใจว่าความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลย และการมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์อยู่แล้ว เพราะความเป็นชีวิตเองก็เป็นทุกข์ การยึดมั่นถือมั่นในชีวิตนั้นก็ย่อมเป็นทุกข์ ยิ่งสำหรับผู้ที่บรรลุเป็นอรหันต์แล้ว การแตกดับของสังขารทั้งหลาย ไม่ว่าจะกายสังขาร วจีสังขาร หรือมโนสังขาร ย่อมเป็นเรื่องน่ายินดีด้วยซ้ำค่ะ ทำไมถึงน่ายินดี เพราะพระอรหันต์คือผู้ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า อันเป็นองค์ประกอบแห่งชีวิตแล้ว ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นภาระที่หนักอึ้ง การที่จะต้องประคองขันธ์ห้าต่อไป ย่อมเป็นภาระ การปรินิพพานจึงเป็นการวางของหนักลงทั้งหมด คือการจบกิจโดยสมบูรณ์ ไม่ต้องทนแบกของหนักอีกต่อไปค่ะ ในทางปฏิบัติ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เจริญมรณสติ อยู่ทุกลมหายใจเข้าออก พระพุทธองค์เคยตรัสถามกับภิกขุว่าเจริญมรณสติอย่างไร บางรูปตอบว่าระลึกว่าอาจจะตายในหนึ่งวัน หรือครึ่งวัน แต่พระพุทธองค์ตรัสว่านั่นยังประมาทอยู่ ผู้ไม่ประมาทต้องระลึกได้ว่าชีวิตอาจแตกดับได้ในขณะชั่วลมหายใจเข้าและออกนี้ ดังนั้นหากปฏิบัติจนจิตหลุดพ้นจริง บรรลุถึงความเป็นอรหันต์ได้จริง ไม่ว่าจะต้องตายภายในเจ็ดวัน หรือตายตอนนี้เดี๋ยวนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวล หรือต้องเสียใจไปเลยค่ะ ในทางตรงกันข้าม จิตที่บริสุทธิ์หลุดพ้น ย่อมมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์พร้อม รอคอยวาระสุดท้ายด้วยความสงบ เหมือนคนที่รอเวลาวางภาระหนักลงจากบ่า เมื่อความตายมาถึง นั่นคือวินาทีแห่งอิสรภาพที่แท้จริง จิตพระอรหันต์ย่อมดับสนิท ไม่สืบต่อ ไม่มีการมาการไป ไม่เหลือเชื้อให้เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอีก นี่ต่างหาก คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสรรพสัตว์ ไม่ใช่อยู่ที่การยื้อชีวิตให้อยู่รอดในฐานะฆราวาส แต่คือการทำที่สุดแห่งทุกข์ได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ